เนี่ยถ้าระยะเนี้ยสู้ไหวอยู่ หาย มีคนอยู่ข้างล่างอีกคนหนึ่ง อุ้ย ผ่านหน้าก็โดนนี่ดังโบ้งเลยเป็นไง อุ้ยคอแตก โอเค เดือด โอเคล้ม ลงไปตายข้างล่างสวย โบ้ง <laughs> ไทก้าเป็นไรลูก โบ้ง ล่างแล้วคนหนึ่งอ้าวมีคนเหยียบกับดักระเบิดผมตาย เรียบร้อยแชมป์ คน ออกทางขวา <laughs> ให้เม็ดเดียวเท่านั้นแหละ โบ้งให้อีกเม็ดหนึ่งให้อีกเม็ดหนึ่ง โอเค มันมีหน้ากากปะไม่มีหน้ากากดมหมอกไม่ได้ ยกเว้นว่าดักยิงตรงนี้ เรียบร้อยสตาร์ไลท์ อ้าวเวน ไม่ให้เราใช้ท่า finish ด้วย หมาลูกสองปืนพก แต่งแบบใหม่ ใส่เก็บเสียง หายหนึ่ง หายสองอุ้ยโคตรแรง แรงจริงแรงจังแรงจริงจัง ใส่เก็บเสียงปุ๊บระยะมันไกลขึ้นแล้วยิงแรงเลย อุ้ย วู้ เห็นคนหนึ่ง ชิบหายแล้ว วู้เกือบขอ finish หน่อย เดี๋ยวอุ้ยข้างหน้ามีคน หายไปอีกหนึ่ง โบ ล้มเลยทีเดียวเชียว โยพวก โยพวกโย โย ไม่ให้ finish เหรอก็ยิงซะ ปืนพกมันข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันทัชลำบาก อุ้ยตายเลย อุ้ยเกือบ หนีก่อนเดี๋ยวตาย โอ้โหหนีไม่ทัน เอาเลยเพื่อนตามสบาย ไปเอาปืนคืนนั่น มาดิ ขอหนีก่อนเหมือนได้ยินเสียงอีกคนนึงเฮ้ยตอนนี้เราไปซื้อ loadout ได้นี่ว่ะ What the มาดิ ว้าว ไม่ต้องแล้วแหละ loadout อะ ยิงมันให้ล่วงเนี่ยแหละขอ Starlight หน่อยมาดิตบหน้าทีนึง โคตรนัว Starlight ขอเอ้ยนี่ A10 นี่เอ้า แล้วทำไมยังเป็นของ Firecracker อยู่อะไหนมามันก็จะนี่ใช่ไหม ปาระเบิดติดตัวตายเลยมึง อุ้ยไม่ล่วงว่ะ อุ้ยล้ม เฮ้ย คุกเน่ถึงแล้ววะ เดี๋ยวมันก็ลุกแล้วนะอุ้ยโดนว่ะผมปาระเบิดโดนเฉยเลย ได้ยังไงกันครับนี่ รออยู่พอดีเลย โอเคล้ม จี